สวัสดีค่ะ นี่ครัวแม่จันนะคะ ครูปอยทำเองนะคะ วันนี้มีออเดอร์ ยี่สิบถุง ครูปอยทอดใหม่ๆสดๆทุกๆวันเลยค่ะ ร้อนๆ วันนี้ออเดอร์ ยี่สิบถุงนะคะ ใครสนใจสั่งได้เลยนะคะ กดตะกร้าได้เลยค่ะ ใหม่ๆสดๆทุกวัน กล้วยฉาบเนยค่ะ ครูปอยทำเอง สนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะ ของใหม่ๆสดๆ กรอบหวานมันเนยค่ะ สนใจแวะเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณทุกออเดอร์นะคะ ที่เข้ามานะคะ ที่เข้ามาช่วยสั่งครูปอยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะ ที่มาอุดหนุนที่ร้านนะคะ ขอบคุณค่ะ